วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลยมันฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้วเราต้องลงมือทำด้วยกันมันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอฉันต้องการสีดำนะและฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้ามาแม้แต่ขาเดียวตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย
Oh.
โอ้โหอย่างนั้นก็ได้เหรอฉันทาสีข้างในของห้องตัวเองเหมือนกันแต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆ ทาสีให้ทั่วตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากันจะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อคนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้วเจ๋งสวัสดี สวัสดีค่ะ เวนส์เดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้วเจ๋งเลยฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าวพวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอดขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมากเวนส์เดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือแกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเองส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมากตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่นมือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่าเป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมากและของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วยเทียน2-3 เล่มและฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุมเพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่ 13 ฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะ ต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่งกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย
Okay.
ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะ ฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ดูสิ สวัสดีนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วยน่ารักจังเลย
What?
อะไรกระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่ง มาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด
Okay.
เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ ติง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ และอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะ ติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ Come on! ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติง ไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อีนิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย